ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวของที่ไปซื้อมาจากที่นี่ก่อนนะคะมีสองที่อือฮึ ก็ร้านนี้เลยก็อย่างแรกเป็น ผงหอมสีจันทร์ค่ะ อันนี้ซื้อมาในราคาสามสิบห้าบาท นี่นะเอาเราจะซื้อมา ทำพวกสลามนะ นี่ ค่ะ ต่อไปค่ะก็มี เอ่อแป้งโยคีค่ะ เอาไว้ทำสลามเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาในราคาเอ่อ ยี่สิบหกบาทค่ะ ร้าน แรกนะคะ ร้านที่สองค่ะก็นี่เลย ร้านเครื่องเขียน อันนี้นะ ก็อย่างแรกก็จะมีสีค่ะ ไว้ทำสลามเหมือนกัน ต่อไปก็เป็น เออ อันนี้ซื้อมาในราคา ยี่สิบหกบาท ต่อไปกาน้ำใสค่ะซื้อมาในราคาสิบบาทค่ะ แป๊บนึงเนาะ ต่อไปกาน้ำข้นค่ะ ซื้อมาในราคาเออกี่บาทนะ แบบ สามสิบหกบาทหรือยี่สิบหกบาทก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะ ก็ ของในวันนี้ก็มีเป็นพวกนี้นะคะและเดี๋ยวแกะให้ดูนะ ที่ค่ะเราจะเลือกแกะผงหอมสีจันทร์ก่อนนะ ก็แกะเลย อือฮึยังแกะไม่ได้ คือแบบมีคัตเตอร์ติดอยู่หรือเปล่า ต้องพยายามแกะมันไปด้วยนะ แกะแกะไปเรื่อยๆ เริ่มได้แล้วนะคะ นี่ นี่นะวิธีใช้มันก็มีให้ด้วยนะ แต่เราจะไม่ได้ทำแบบที่กล่องขาดแหละ เปิดค่ะ ก็มีขึ้นว่าสีจันทร์ หลังจากนั้นดึงออกมาค่ะ ดึงกระปุกที่อยู่ในนี้ออกมานะ นี่ ก็มันจะเป็นแบบเนี้ย โอ๊ย โทษทีค่ะ กล้องล้มเยอะ นี่นะ เปิดเข้าไปปั๊บ นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นสีชมพู เป็นแป้งที่แบบเป็นสีชมพูนะ เป็นแป้งสีชมพูขาวๆ โอเค อย่างแรกแกะให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวก็จะมาแกะแป้งโยคีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าแบบคลิปมันยาวไปยังไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะ หรือว่า เออ แบบยังไง หรือว่า เออ ถ้าคลิปไม่ดีพอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ไปดูแป้งโยคีกัน แกะไปเลย รู้สึก แกะ โอเค เป็นแบบนี้นะ อือฮึ ต่อไป กลิ่นมันแบบสมุนไพรอ่ะ เออ เป็นแบบนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูข้างในดีกว่า ว่ามันเป็นยังไง ข้างในแบบเปิดได้หรือเปล่าอ่ะ อยากรู้อ่ะ เอ้ย หมุนไม่ได้ด้วยอืม ก็ต้องแบบถอกๆมันไปแบบนี้โทษที อืม กลิ่นสมุนสมุนไพรแบบแรงมากนะคะ ต่อไปมาดูสีอันนี้กันดีกว่า นะ เออ อุ้ย ดู ดูสีมันดิ สวยอ่ะ มีไอ้นี่ละ เห็นไหม สวยดี โอ้ย โทษโทษ ทำไมเดี๋ยวนี้กล้องแบบล้มบ่อยมาก นี่นะ โอเค กาวเราจะขอแบบไม่แกะให้ดูนะ เพราะยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละว่ามันจะเป็นกาวยังไงเนาะ บายค่ะ และเดี๋ยวเออวัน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 ไหนอะ วัน วันอังคารกับวันเสาร์พรุ่งนี้จะเจอกันนะคะ ก็บายค่ะ